จับจุดจี้ใจ ที่จริงแล้วธุรกิจออนไลน์ของคุณคือการแย่งสายตาของลูกค้า ให้มาสนใจข้อเสนอของคุณเพื่อรวมกลุ่มรับข้อมูลความรู้ ถ้าเป็นการเขียนคอนเทนต์สิ่งที่ดึงดูดความสนใจคือพาดหัว แต่จุดเกาะเกี่ยวความสนใจ hook point ยังสามารถเป็นรูปภาพวิดีโอเสียงและสีได้ กฎ สาม วินาทีมาจากตัวชี้วัดที่ Facebook ใช้เพื่อลงทะเบียนการดูวิดีโอในฟีดข่าว เขากล่าวว่า หากคุณอยู่ในวิดีโอเป็นเวลาอย่างน้อย สาม วินาที วิดีโอนั้นจะส่งสัญญาณสำหรับเราว่าคุณไม่ได้เพียงแค่เลื่อนดูฟีดและคุณได้แสดงให้เห็นแล้วว่าตั้งใจที่จะดูวิดีโอนั้น กฎ สาม วินาทีเพื่อจับจุดจี้ใจต้องกำหนดความคาดหวังว่า ข้อความของคุณเมื่อถูกส่งไปมันจะชัดเจน และมีส่วนร่วมหรือยุ่งและยากที่จะติดตาม คุณต้องการให้ผู้ชมของคุณเพลิดเพลินกับการรับชม สาม วินาทีแรก เพื่อให้ผู้ชมมีเวลามากขึ้นกับเนื้อหาของคุณ ไวรัลหรือการแชร์ต่อคอนเทนต์ของคุณเกิดจากการที่ผู้ชมของคุณได้รับความรู้สึกมีคุณค่า ไม่ใช่จากความคิดเกี่ยวกับคุณผลิตภัณฑ์ของคุณหรืออุดมคติของคุณ คอนเทนต์ของคุณอาจไม่ต้องทำให้ตื่นเต้นแต่ควรทำให้สนุกและน่าติดตาม ยังมีวิดีโอสาระความรู้สำหรับคุณนะครับ ติดตามต่อกดลิงก์ที่อยู่ข้างใต้วิดีโอ